หลังจากที่เราแยกหน่อโชคเก้าชั้นมาแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงปลูกค่ะ เพราะว่า มะพร้าวสับหมดนะคะ นี่นุชก็จะนำมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ นำมาแช่น้ำไว้ก่อนแบบนี้เลย อันนี้นุชไม่ได้ทาปูนแดงนะคะ ก็สามารถแช่ได้เช่นเดียวกันค่ะ ยิ่งแช่ไว้นะคะ ใบอ่อนของเขาเนี่ยค่ะ ใบล่าสุดเลยเขาก็จะแข็งแรงนะคะ เขาก็จะแข็งแรงดี เพราะว่า เขาได้ แช่น้ำสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ โชคเก้าชั้นสามารถอยู่ในน้ำได้อันนี้ก็คือที่นุชได้ทำการแยกก่อนนะคะ แยกไปก่อนแล้ว อันเนี้ยใบเขาอ่อนมากเลยเนี่ยพอนำมาแช่น้ำนะคะเนี่ยใบแข็งมากเลย ใบตั้งแข็งเลยนะคะเนี่ยตั้งตรงแข็งดีเลย ก่อนหน้านั้นอ่อนมาก อันนี้รากนะคะราก อันนี้ก็กะว่าจะทำการแยก ยกยอดค่ะ ยกยอดเพื่อที่จะเอาหน่อ อันนี้ก็จะปลูกเป็นสองกระถาง นี่ใบอ่อนเขา ใบอ่อนเขาแต่ว่าแข็งแรงดีแล้วค่ะ เพราะว่านำมาแช่น้ำไว้ค่ะ นี่นำมาแช่น้ำไว้นะคะ นี่พวกนี้ก็ที่ยังไม่มีรากค่ะ ก็แช่ไว้ เช่นเดียวกันค่ะ แช่ไว้ให้เขาออกรากค่ะ เนี่ยไม่มีรากนะคะ ก็แช่ไว้ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่ได้ทาปูนแดง ใครจะทาปูนแดงก็ได้ ไม่ทาปูนแดงก็ได้นะคะ นี่ อันนี้ยิ่งใบอ่อนมากๆเลยนะคะ ใบอ่อนมากๆ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะคะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ ตั้งแข็งดีมากๆเลยนะคะ ไม่อ่อนเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยรากน้อยเพราะว่าเขา ได้แช่น้ำนะคะ แช่น้ำก็สดชื่นค่ะ ทำให้ใบของเขาแข็งแรงดีก็ จะรอทางให้รากเยอะค่ะ แล้วก็ให้ใบนี้แก่ รอให้รากเยอะก่อนละกัน ก็จะนำไปปลูกค่ะ ไปปลูกโดยใช้วัสดุก็คือจะเป็นมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับแล้วก็ใช้ปุ๋ย เป็นปุ๋ยมัลติเทคค่ะ สูตรเสมอนะคะ เม็ดสี เหลืองเหลืองส้ม16 16 16อะค่ะ ก็จะใช้สูตรนั้นค่ะ นี่อันนี้ก็ รออีกสักหน่อยก่อน รอมะพร้าวสับ <laughs> มะพร้าวสับหมดเนี่ยค่ะ ก็สามารถอยู่ในน้ำแบบนี้ได้เลยค่ะ โชคเก้าชั้นนะคะ ง่ายๆเลย ใครที่ แยกโชคเก้าชั้นมาแล้วนะคะ ระบบรากมีน้อยนะคะ หรือว่าไม่มีเลยนะคะ ก็ให้นำมาแช่น้ำไว้นะคะ ก็อยู่ได้ยาวๆเลย อยากอยู่กี่เดือนนะคะ รากยาวแค่ไหนก็ตามที่เราชอบค่ะ อยากให้ยาวๆก็ไว้นานๆนะคะ แล้วก็นำไปปลูกได้เลย มาอัปเดตกันค่ะ มาชมค่ะว่าโชคเก้าชั้นสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ